ทุกคนเคยสงสัยไหมคะ ว่าค่านิยมทางเพศคืออะไร ค่านิยมทางเพศหมายถึง หลักการพื้นฐานที่บุคคลยึดเป็นหลักในการปฏิบัติเพื่อดำเนินชีวิต ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเพศค่ะ หลายๆ คนอาจจะเคยตั้งคำถามว่า แล้วพฤติกรรมแบบไหนล่ะที่เรียกว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ซึ่งวันนี้พวกเราได้ยกตัวอย่างค่านิยมทางเพศที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมมาอย่างละสิบข้อค่ะ
ค่านิยมและทัศนคติที่ถูกต้องเหมาะสมแก่วัยรุ่นชาย หนึ่ง ค่านิยมความเป็นสุภาพบุรุษซึ่งแสดงออกถึงการให้เกียรติผู้หญิง สอง ค่านิยมในเรื่องความรับผิดชอบ สาม ค่านิยมในเรื่องของการจัดการอารมณ์ทางเพศในแนวทางที่ถูกต้อง สร้างสรรค์ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น สี่ ค่านิยมไม่ชิงสุกก่อนห่าม ห้า ค่านิยมไม่สำส่อนทางเพศ
ค่านิยมและทัศนคติที่ถูกต้องเหมาะสมแก่วัยรุ่นหญิง หนึ่ง ค่านิยมรักนวลสงวนตัว สอง ค่านิยมในการไม่พูดเรื่องเพศอย่างเปิดเผย สาม ค่านิยมการแสดงออกทางเพศ สี่ ค่านิยมการมีคู่รักเพียงคนเดียว ห้า ค่านิยมการมีเพศสัมพันธ์และการอยู่ร่วมกันหลังแต่งงาน
หนึ่ง การคบเพื่อนต่างเพศ สอง การเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนต่างเพศ สาม การแต่งกายล่อแหลม สี่ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน ห้า การมั่วสุม
หก ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เจ็ด การทำแท้ง แปด การใช้สารเสพติด เก้า การละทิ้งความรับผิดชอบในครอบครัว สิบ การแสดงความรักกันในที่สาธารณะ
เมื่อฟังค่านิยมทางเพศที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมแล้ว ก็ชวนให้คิดว่า แล้วในปัจจุบันวัยรุ่นไทยมีค่านิยมทางเพศที่เหมาะสมหรือไม่
จากกราฟจะเห็นได้ว่า คดีข่มขืนนักเรียน เป็นคดีที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของคดีที่เกิดขึ้นมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งวัยรุ่นเป็นวัยที่ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้มากที่สุดโดยมีเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ถึงแม้ว่าคดีข่มขืนยังคงติดอันดับหนึ่งในสิบของคดีอาชญากรรมในประเทศไทย แต่ถึงอย่างนั้นกราฟในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏให้เห็นถึงอัตราการเกิดคดีข่มขืนที่ต่ำลงเรื่อยๆ ทำให้สรุปได้ว่าค่านิยมทางเพศของวัยรุ่นนั้นยังคงประกอบไปด้วยบุคคลที่มีค่านิยมทางเพศที่เหมาะสม และบุคคลที่มีค่านิยมทางเพศที่ไม่เหมาะสม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเกิดคดีข่มขืนก็ประกอบไปด้วยหลายปัจจัย ไม่เพียงแต่ค่านิยมเท่านั้นค่ะ